สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับเรอัลมาดริดนะครับ ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ซานติอาโกเบนาเบล มาดริดที่ต้องการ สาม ประตูเป็นอย่างน้อย แพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสอง ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ค่อนข้างจะยับเยินทีเดียวนะครับสำหรับทางราชันชุดขาวยุติเส้นทางแชมเปี้ยนส์ลีกเอาไว้แค่นี้อะไรคือสาเหตุของการตกรอบ ก็ต้องยอมรับเลยว่าสกอร์ในเกมแรกที่เอมิเรตส์สเตเดียมมาดริดแพ้เยอะเกินไปนะครับ ขาดลอยถึงศูนย์ประตูต่อสาม ซึ่งถึงแม้ว่าเลกที่สองจะได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง มีเสียงเชียร์นะครับจากแฟนๆรอบสนามซานติอาโกเบนาเบลปิดหลังคาด้วย แต่สถานการณ์เป็นรองเยอะ และมันทำให้เกมของมาดริดนั้นเดินออกมาแล้วไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควร เพราะว่าต้องพยายามยิงประตู มีการเร่งจังหวะ ซึ่งทำให้การเล่นผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติ อันนี้คือปัจจัยหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของ dynamic ของทีม เห็นได้ชัดครับว่า dynamic ของทีมชุดนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักจากเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อสัปดาห์ก่อน คือถ้าเทียบกับอาร์เซนอลแล้วอาร์เซนอลมีมากกว่าชัดเจน พลังงานในการเล่นยังมีมากกว่าชัดเจน ตัวเลขหนึ่งที่บ่งบอกได้เลยว่ามาดริดเองก็ยังไม่ได้กระเตื้องขึ้นในแง่ของ physical ในเรื่องของสภาพร่างกาย นั่นก็คือสถิติการวิ่งรวมครับ เกมที่เล่นในบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยมาดริดวิ่งน้อยกว่าอาร์เซนอล สิบสองจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมาก มาที่เบนาเบลเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา สถิติการวิ่งรวมของเรอัลมาดริดเนี่ยวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรครับ ส่วนอาร์เซนอลผู้มาเยือน ซึ่งต้องตั้งรับแท้ๆนะครับ กลับวิ่งมากถึง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร มาดริดวิ่งน้อยกว่าอีกแล้วครับ แปดจุดห้า กิโลเมตร นั่นทำให้เห็นเลยครับว่าใครมีเกมการเล่นที่มีประสิทธิภาพในแง่ของสภาพร่างกายมากกว่ากัน ทีนี้ว่ากันในแง่ของ game plan มาดริดเดินเข้าหาครับ แต่ว่าไม่มีความชัดเจน ไม่มีไอเดียที่ชัดเจนในการเข้าทำ ทุกอย่างมันดูเร่ง ทุกอย่างมันดูรีบไปหมดนะครับ ซึ่งทั้ง เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส นะครับ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอัน ขณะเดียวกันนะครับ โรดิโก้หายไปจากเกม ชัวเมนี่เข้ามานะครับ ผลทดแบนมาปักหลักตรงกลาง เล่นร่วมกับเฟเดวาเวเดทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ใช่คนที่จะคอยผลักดันเกมไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเกมข้างหน้าของมาดริดเนี่ย พอวินิ ไปแล้วเจอทางตัน เอ็มบัปเป้ไปแล้วเจอทางตัน โรดิโก้สาบศูนย์ไปตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกเนี่ยนะครับ มันก็เลยแทบจะหาความเฉียบคมหรือว่าหาโอกาสในการจบสกอร์ไม่ได้เลย จูดต่ำกว่ามาตรฐาน นี่เป็นเกมที่ต้องยอมรับว่าจูดต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ขณะเดียวกันนอกเหนือจากที่จะตำหนินะครับผลงานที่ไม่เข้าตาของนักเตะเรอัลมาดริดแล้ว ต้องชื่นชม game plan ของนักเตะอาร์เซนอลความมุ่งมั่นของนักเตะอาร์เซนอลแล้วก็ศักยภาพทางด้านร่างกายที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆอาร์เซนอลฟิตมากครับกระปรี้กระเปร่า จังหวะตัวต่อตัวไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่านะครับหรือว่าการเลี้ยงหนีอาร์เซนอลทำได้เป็นอย่างดีครับไม่มียุบไม่มีแผ่ว จังหวะในส่วนของการปะทะนะครับลูกกลางอากาศหรือว่าลูกบนพื้นเข้าปะทะได้อย่างแข็งแกร่งมีสมาธิตลอดถึงบอลตลอดนะครับเรียกได้ว่า performance ส่วนตัวของนักเตะอาร์เซนอลดีบ้างนะครับและในส่วนของ game plan ก็ต้องให้เครดิตมิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลรับก็จริงนะครับแต่เป็นการรับที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ารับอยู่ข้างเดียวหรือรับอยู่แค่หน้าเดียวนะครับโอเคครับในบางจังหวะนะครับเมื่อมาดริดโถมขึ้นมาขึ้นมาขึงพวกเขาลงไปรับในพื้นที่สุดท้ายรับลึก ซึ่งก็ยืนตำแหน่งกันดีทุกคนครับปิดช่องไฟได้ดีมีสมาธิตลอดครั้งลูกเปิดเลียดของวินิลูกครอสลูกอะไรนะครับของวาเวเด้ของลูคัสบาสเกสนะครับของจูดเบลลิงแฮม นักเตะอาร์เซนอลดักเก็บกินได้หมด และอีกประการหนึ่งคือบอลสองบอลสองของนักเตะอาร์เซนอลเก็บได้ค่อนข้างเยอะและเก็บแล้วไม่มีมั่วครับ ขึ้นไปอย่างมีทิศทางขึ้นไปอย่างมีจุดหมาย ไปเร็วได้ไปไปเร็วไม่ได้เก็บบอลคลองบอลขืนเอาไว้ได้เรียกฟาวล์ทำลายจังหวะซึ่งตรงนี้ครับนักเตะมาดริดพอเวลาผ่านไปเวลาลดไปนะครับเกิดความกดดันซะเองหัวร้อนทำฟาวล์บ้างนะครับเตะบ้างอะไรบ้างยิ่งทำให้เกมนั้นไปเข้าทางอาร์เซนอลแบบเต็มๆทำอะไรนักเตะอาร์เซนอลไม่ได้ถ้าไม่มีจังหวะพลาดของวิลเลียมซาลิบาบอกเลยครับเล่นอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ยังยิงอาร์เซนอลไม่ได้เพราะมาดริดไม่มีไอเดีย สภาพร่างกายไม่ได้สตาร์สี่คนเอ็มบัปเป้จูดวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกไม่อยู่ในสภาพที่จะพลิกสถานการณ์หรือมอบอะไรพิเศษให้กับทีมได้เลยนี่เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับแล้วนะครับนักเตะเพียงแค่สองคนที่ผมมองว่ายังอยู่ในข่ายที่จะเรียกได้ว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานของมาดริดเมื่อคืนที่ผ่านมาคือติโบกุ๊กตัวสุดยอดครับยังสุดยอดเหมือนเดิมเซฟจุดโทษนะครับผมให้คะแนนเก้าคะแนนเต็มเลยสำหรับติโบกุ๊กตัวกับสองประตูที่เสียไปให้กับบุกโยซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่ผมถือว่ามันสุดวิสัยจริงๆอีกคนหนึ่งที่ผมมองว่าผ่านนะครับ character ได้มีความพยายามก็คือลูคัสบาสเกตถึงแม้ว่าจะเป็นแบ็คที่ถูกบูลลี่มาตลอดแต่เกมเมื่อคืน character ได้แสดงเห็นถึงจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้เพียงแค่ว่า ผลงานมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเข้าตาเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือถือว่าสอบตกหมดเลยนะครับ นี่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเรอัลมาดริดนะครับ ในการเตรียมแผนงานโปรเจกต์ของทีมในช่วงก่อนออกสตาร์ทซีซั่นมันย้อนกลับมาแล้วนะครับว่าพวกเขามีทีมที่ไม่สมบูรณ์ เมื่อเผชิญกับอาการบาดเจ็บที่โชคร้ายเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ไปอีก เมื่อไม่มีการแก้ไขปรับปรุงทีมก็ต้องเดินต่อไปในสภาพแบบนี้ และท้ายที่สุดก็พุ่งชนหายนะ แต่ในอื่นใดต้องปรบมือให้กับอาร์เซนอลครับ สุดยอดจริงนะครับ เกมรับเมื่อคืนจังหวะโต้มีโอกาสลุ้นถึงชิงครับ